นะคะ เป็นไงครั้งแรกนอนหลับไหม พูด
อยากเตะบอลอ่ะ
มีความสุขไหม นะคะ
จะหมวกมา
เราจะ ออกค่ายนะครับในวัน
เหมือนกันเลยต้องแบบแต่ว่าเจเจเอาให้ใส่เป็นสะพายเป้ว่ายน้ำมา
เสาร์นะครับพรุ่งนี้ช่วงบ่าย นะครับ แล้วก็
นอนกับครูยังไม่รู้เลย
นี่ นี่แม่ค่ะ
อย่าหันครับ ยังไม่ถึงไม่ต้องทำนะครับ พอผ่านแล้วก็หันหน้ามาเลยลูก เอามือลงหันหน้ามาเลย รักชาติศาสนา ทรงสั่งสอน สรรพกิจวิทยา เป็นอาภาของพุทธ วุฒิไกร ดังดวงจันทาทิตย์ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มพบ ศพสมัย พระคุณนี้
เอาของใคร เจเจ
Hi guys. พี่กินน้ำไหมคะ
ขนมทานได้ใช่ไหม2J เออ2J เก่งเลยเนี่ย JK เนี่ย น้ำขนมกินได้ตลอดลูกมันเป็นของหนูแล้ว ถ้าไม่ไหวให้บอกว่าไม่ไหว ถ้าไหวก็เดินไปแล้วก็รอกันอย่างเงี้ยเขาหักคะแนนออกกันลูก ไม่เป็นห่วงกันเลยเหรอกองสามมีกี่โมง กองสามมีทั้งหมด สามหมู่จำนวนสมาชิกทั้งหมด มีป่วยไหม โอเคแค่นั้นแหละรายงานไม่มีใครป่วยเนาะใครจะป่วยไหมถ้าป่วยก็บอกนะ ถ้าไม่ไหวก็บอก แล้วก็เดี๋ยวรอกัน สมาชิกขนมน้ำดื่มได้ตลอดนี้หัวในหมู่ ถ้าเดินมาอย่างนี้นะบอกตรงนะคือหนูไม่รู้จักการเป็นห่วงกัน รอกันลูกมานี่ในหมู่มานี่เดินตามมา
ไป
ใส่หมวกด้วยสิลูก ใส่หมวกครับบีม ใส่หมวกด้วยสิลูก เดินไป เดี๋ยวจะเจอครูรถป้อมยามนู้น เดินไป เดินแล้วรอกัน มังกรเดินเป็นหมู่ลูก ไม่เดินคุยกันสิ ในหมู่ก็อยู่ท้ายได้ไงล่ะ ในหมู่นี่แหละ ในหมู่ก็อยู่ท้าย
เฮ้ยนี่ไปหาครูฟิล์มดีไหม
ขนมทานได้ตลอดลูกนะ ตลอดเวลาเลย อ่ะกินได้ลูก มันเป็นของหนูนะ ก็ให้หนูระหว่างเดิน เดี๋ยวคุณครูรายงานตัวด้วยนะ มีรายงานตัว คุณครูก็ไม่ไหวเหรอคะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีใครแล้ว ตอนนี้ทุกคนเดินหมดแล้วค่ะ
คุณครูสภาพคุณครูมันเป็นอย่างนั้นนะคะ
มาจากหน้าปากซอยเลยค่ะ
เหรอ ไปค่ะ งั้นเดินไปด้วยค่ะ
ไปค่ะ ไปด้วยกันค่ะ
ดำ ดำ
เจเจไม่หิวน้ำเหรอลูก เจเจ
เอ๊ะ
กลับแล้ว กลับแล้วแม่ กลับแล้ว
เอาไม่รายงานเหรอ นี่ ป.4 เดินทางไกลครับผม เดินทางไกล เนี่ย แม่ค้าทองคำเดินทางไกล นี่ บอกให้แม่ ถ่ายรูปให้หน่อย เอาไว้ดู แต่ไม่มองกล้องเลย เนี่ย พอมันเห็นกล้อง มันไม่มองเลยจ้า เจเจ เจเจไหวปะ แบกน้ำ เจเจ แบกน้ำทำไมอะ
ไปรอที่ป้ายชื่อโรงเรียน
เจเจ หมอนน่ะ เจเจ เจเจอาบน้ำยังไง
เอ้า แม่ค้าเลือกชุดนี้เหรอ สวัสดีครับ
สะพายสิลูก
แม่ค้า หมอนเราอยู่ในนั้นนะ เอามาแล้วเหรอ
ช่วยกันนะ ไปกันนะ จะมา
เอ้า อะไรอะ เจเจ ไม่ได้
ผ้าห่มไง วุ่นวายกับผ้าห่ม
กินน้ำเปล่า
น้องอาบน้ำ
จะมีบอกไปออกไป ตบมือห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบมือว่า พวกเรานั้นมีสุข หมดสิ่งทุกข์ในใจสุข พวกเราวิ่งเล่นกันเราตบมือให้ เริ่ม สงสัยจะ ไอ้ตอนที่ครูร้อง
จากพวกเรา นักเรียนช่วยกันตบมือด้วยครับไม่งั้นจะเงียบเหงาเหลือเกิน หากพวกเรากำลังสบายต้องหัวเราะดังฮ่าฮ่าหากพวกเรากำลังสบายต้องหัวเราะดัง หากพวกเรากำลังมีสุขตบมือตบมือตบมือใจของคุณ พวกเรามีใจกันเราต้องหัวเราะดัง เออเริ่ม
ก็เพลงนี้ก็จะ เป็นเพลง ดังเลยครับดังๆเลย
อ่า
โอเค
นั่งลงต่อไปกองหกยืน
ได้ เยี่ยม ทำความเคารพท่านประธาน เจเจ พร้อม หันหน้ามาทางที่ประธานลูก
ความเคารพครับ เชิญครับ แสดงเรื่อง
เพลง
นักแสดงเชิญเลยครับนักแสดง
คุณโจเพลงประจำกองยัง
เอ้าเดี๋ยวลืมเพลง
เข้ามาเลย
ลืมเพลง
เฮ้ยเพลงประจำกอง
โอ้โห ครับ
ลืมไปแล้ว
เริ่มเบลอ
ไอ้
เพลงประจำกอง พร้อม อ่ะ ใครจะนำร้อง อ่า พร้อม3 4
มือขวา
ยังไง เชิญเลยครับนักแสดง
สวัสดีค่ะ เรียงสาย คุณเมคาทองคำโทรจากโรงพยาบาลนะคะ
ครับพูดสายอยู่ครับมีอะไรหรือเปล่าครับ
หมอมีเรื่องแจ้งให้ทราบค่ะ ตอนนี้น้องชายคุณเมคา อาการทรุดลงหนักมากเลยค่ะ
มีความจำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วน
โดยใช้เงินเป็นจำนวน200,000 บาทค่ะ
ฮะ200,000เลยเหรอครับ คุณหมอครับไม่ทราบว่าพอจะแบ่งจ่ายได้ไหมครับ
ได้ค่ะยังไงรบกวนคุณเมคาติดต่อที่โรงพยาบาลด่วนๆนะคะ
ครับได้ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ตั้ง200,000แล้วพี่จะไปหาเงินเยอะขนาดนั้นจากไหนวะเนี่ย
สาวๆมาดูร้านเครื่องสำอางก่อนได้เลยจ้า มามาจ้า
ไปเธอไปร้านนั้นกัน
เนี่ยน้องครีมบูดบูดราคากระปุกละ259 บาท ซื้อ 2 กระปุกฟรี 1 กระปุกเลยจ้า รับรองตื่นมาหน้าใสภายใน 2-3 วันแน่นอนจ้า ดูสีสวยมากเลยก็อยากได้กระเป๋าใบใหม่ด้วยแหละ ราคาก็ดีด้วยนะเธอ พี่ๆน้องๆ เข้ามาดูร้านกล่องจุ่มหนูได้นะคะ ราคาก็ดีด้วย กล่องหนึ่ง199เองค่ะ ยกบล็อกก็แค่1,000ราคาถูกมากเลยนะคะ นี่มาดูร้านนี้กันดีกว่า ไปดูร้านนั้นกันดีกว่า
มา
มาดูก่อนได้นะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ
จะดูไงดี ทอง
นี่สาวๆมาดูก่อนได้จ้า มา พ่อหนุ่มมาดูทองร้านพี่ก่อนจ้าแท้ 100%ทุกเส้นส่งตรงจากเยาวราชเลยจ้า โอ้ยวันนี้ขายไม่ได้เลย ลูกค้าก็น้อยน้อย เดี๋ยวหลับสักงีบดีกว่า
เอาวะเป็นไงเป็นกันเจ๊แกคงไม่ถึงกับเจ๊งหรอกมั้ง หลับอยู่ซะด้วยทางสะดวก
กี่โมงแล้วเนี่ยปิดร้านดีกว่า ว้ายทองฉันหายไปไหนหมดเนี่ย ช่วยด้วยช่วยด้วย มีโจรขโมยทองฉัน ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย ทุกคนช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย ใครก็ได้แจ้งตำรวจที
หมวดบอสตันได้ข่าวว่าร้านทองปลอมระบาดที่ตลาดบางกะปิ ไหนพาไปดูสิ เอ๊ะ นั่นเครื่องสำอางไหนๆก็มาแล้วไปตรวจดูซะหน่อย เฮ้ย นี่ก็ปลอม นี่ก็ไม่มีอย.ปลอมหมดเลยนี่หว่า
ไม่ใช่นะจ๊ะ เนี่ย ร้านเราขายครีมส่งตรงจากโรงงานเลยจ้า
มันจะแท้ยังไงอย.ก็ไม่มี อุ้ยนี่ก็เชนลมาจากสำเพ็งนะเนี่ย
โห หมวดกุชชี่แอมเบก็ปลอมหมดเลยทุกใบเลย
เนี่ยจับให้หมดเลย
หมวดนดลนั่นมันกล่องจุ่มปลอมปลอมทั้งหมดเลยนี่ ไม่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 นะคะ กล่องจุ่มของพวกเราแท้แน่นอนค่ะ ทุกตัวสามารถสแกน QR code ดูได้เลยค่ะ ทุกกล่องส่งตรงมาจากเซินเจิ้นเลยนะคะ โหปลอมหมดเลยนี่
พอเลยไปด้วยกันให้หมดนี่
ไม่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 อย่าจับพวกฉันเลย ไม่ไปไม่ไปฉันไม่ไปโรงพักไม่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 ไปค่ะ นั่นไงผู้หมวด ร้านทองที่เขาแจ้ง นี่เจ๊มีคนแจ้งว่าร้านเจ๊ขายทองปลอมจริงหรือเปล่า เอามาตรวจสอบสิ ไม่ไม่ไม่ฉันไม่ได้ขายของปลอมนะแต่ไปตรวจดูสิ นี่แท้ทุกเส้นเลยจากสำเพ็งอุ้ยเยาวราช
โหนี่มันปลอมทุกเส้นเลยอุ้ยปลอมทุกเส้นเลยเจ๊ ไปเลยไปเดี๋ยวนี้เลยไปโรงพักด้วยกันเลย
ไม่ ฉันไม่ไป ฉันขายทองแท้ ฉันไม่ได้ขายทองปลอม นี่แกไอ้โจรที่ขโมยทองฉันไปนี่ ฉันจำได้คุณตำรวจคะนายนี่เป็นคนขโมยทองร้านฉันไปค่ะจริงๆนะคะนี่ค่ะฉันมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดด้วยค่ะเห็นหน้าชัดเลยค่ะ
เอ้ยเจ๊จะมากล่าวหากันแบบนี้ไม่ได้นะ
มา มาเดี๋ยวนี้เลยมาด้วยกันให้หมดทุกร้านเลย
ไม่นะครับคุณตำรวจไม่นะน้องผมป่วยอยู่ผมจำเป็นต้องใช้เงินไม่นะ ผมไม่ไปปล่อยผมเถอะ
ปล่อยฉัน
พอเลยไปด้วยกันให้หมดนี่
ไม่ ปล่อยฉันฉันขายทองแท้ไม่ได้ขายทองปลอมปล่อยฉันนะปล่อยฉันไป ปล่อย
นั่งลงครับ นั่งลง กองสามลุก กองสามลุก กองสามลุก
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
แขนขวาครับแขนซ้าย พร้อมกับก้มหน้าเล็กน้อยและพูดพร้อมกันว่า
ครับ
นี่ตั้งแต่เช้าแล้วนะ
ตั้งแต่เช้าแล้วตั้งแต่เช้า
อะไรวะเนี่ยลูก
ผมยืนเลย
กูไม่คิดว่า
ผมยืนเลยประตูหนึ่ง
ที่น่ารักมาตลอดเลย
ใช่
แต่กูไม่รู้วันนี้ ทำไมเป็นแบบนี้ไม่รู้ ขออนุญาตพูดความจริงนะ
เขาไปทำอะไรมา
คุณเป็นอะไร วันนี้เป็นวันอะไร วันลูกเสือ ลูกเสือป.4
เขาไปทำอะไรมาเนี่ยคุณ
คุณไปทำอะไรมา
ทำผิดอะไรมา บอกกับเพื่อนๆสารภาพกับตัวเองเลยว่าไปทำอะไรผิด
เยอะ ทำไว้เยอะ นะครับคิดไม่ออกใช่ไหม คิดออกไหม
แสดงว่าเยอะมากเลย
เยอะมาก ทำไหมครับ อะไรนะครับ ไม่ตั้งใจดูเพื่อน หลายแรงนะไม่ตั้งใจดูเพื่อน
แล้วระหว่างวันมีไหม
ทีหลังอย่าโอเค สัญญา วันนี้เป็นวันเกิดของเมฆา คุณแม่ฝากเค้กมานะครับคุณแม่ฝากเค้กมา ร้องเพลงทุกคนร้องเพลง คุณแม่มาป่ะครับ คุณแม่เมฆามาป่ะครับ คุณแม่มานะ คุณแม่คนสวยๆนะคุณแม่เมฆานะ โอเคครับ
เพื่อนๆอยากยกแล้วใช่ไหมครับ
โอเคนะครับ อธิษฐานไหว้ จะดอก จะดอกพุทรา ขอเชิญเมษา ออกมาเป่าเค้ก ขอให้มีความสุขสมหวังสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยรวย ใครที่ฟังคุณนี้รู้ว่าไปที่ไหนนะ โอเคนะครับ ขออภัยทุกคนครับที่หยอกเด็กนะ หยอกเด็กนะมีใครเป็นเด็กที่น่ารักคนหนึ่งเลยนะ เรียนเก่ง น่ารักเป็นที่รักของเพื่อนๆนะโอเค
เปล่าเลยครับเปล่า
ขอเสียงปรบมือให้เมฆาอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับ
เดี๋ยวขออวยพรให้กับเด็ก
ขอบคุณนะคะ ตกกระจายเลยเมคาไปขอบคุณเจเจด้วยนะ
แล้วดับแล้ว
รู้ป่ะลูก
หลายแรงนะไม่ตั้งใจดูเพื่อนเลย
แล้วระหว่างวันมีไหม
ทีหลังอย่าโอเคสัญญา วันนี้เป็นวันเกิดของเมฆา คุณแม่ฝากเค้กมานะครับคุณแม่ฝากเค้กมา เอาร้องเพลงทุกคนร้องเพลง Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
กระพัน
คุณแม่มาป่ะครับ คุณแม่เมฆามาป่ะครับ คุณแม่มานะ คุณแม่คนสวยๆนะคุณแม่เมฆานะ โอเคครับ
เนื่องจากลมมันแรงนะครับ
โอเคนะครับ อธิษฐานอธิษฐานว่า เจ้าดอกเอ๋ย เจ้าดอกพุทรา ขอเชิญเมฆา ออกมาเป่าเค้กเอ่ยขอให้เกิดความสุขสมหวังสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวย ใครที่ฟังคุณนี้รู้ว่าไปที่ไหนนะฮะ โอเคนะครับ ขออภัยผู้ปกครองนะครับที่หยอกเด็กนะ หยอกเด็กนะเมฆาเป็นเด็กที่น่ารักคนหนึ่งเลยนะ เรียนเก่ง น่ารักเป็นที่รักของเพื่อนๆนะโอเคไม่เป็นไร
เป่าแล้วครับเป่าแล้ว
ขอเสียงปรบมือให้เมฆาอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคขอบคุณคุณแม่นะครับ
เดี๋ยวขออวยพรให้กับเด็กที่เกิดเดือนนี้ด้วยครับ
ให้เกิดเดือนนี้บ้างยกมือ
มีไหมเดือนนี้
ไม่ตรงวันนี้ไม่เป็นไร ระวังกองไฟนะ เจเจ